Rattana JanssonSweden family จ้า มาเมืองจ้า มาเมืองสาวเอลินเด้อ เอลินเอ็นละเอียดิดจ้า นี่ เขาทำซูชิจ้า ซูชิ ซูชิ ให้พี่ชาย ให้พ่อแม่กินจ้า มีสลัดพร้อม ซูชิสาวเอลินเด้อจ้า ฝีมือสาวเอลินทำ แล้วก็สิมีนี่พร้อมจ้า เป็ดใหญ่จ้า มาดูเป็ดใหญ่ นี่เว็บ เป็ดจ้า เป็ด เป็ดใหญ่จ้ะ กิน Happy New Year จ้ะ กิน Happy New Year จ้า อันนี้กินของคาวแล้วกันสิมีของหวานอยู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวรัตนากันทาย โอ้ย แสบเอิกอะ โอเค กลับด้านบ่ลูก กลับด้านไหม แม่กลับด้านให้
Ska vi hälla?
พากันทำ ทำให้มันมีสีสันนำจ้ะ โอ้ น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่จ้า แสบตาจ้า หอมหัวใหญ่ สามีเราปอกนี่ หอมนี่จ้ะ แสบตารัตนาก็เลยอุตส่าห์แต่งหน้าแต่งตาสงาม <laughs> เอ้ย แสบตาพี่ ติสมูสแล้วจ้ะนี่ นี่ <coughs> เดี๋ยวสิเอาใส่อุ้งนั่นนะจ้ะ เอาให้มันเป็นมีสีจ้ะ สามีเราชอบมีสีสันนะจ้ะ ให้มันมีสีสีจักหน่อย กินกับเป็ด เป็ดตัวใหญ่นี่ สามีรัตนาก็อบสีสันน่ากินจ้า ว้าวว้าวว้าว น่ากิน น่ากินจ้า ซูชิก่อนจ้า สาวเอียดิดจ้ะ ยัง สวัสดีค่ะ Rattana JanssonSweden family จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย ว่างค่ะ สวัสดีจ้า มาจ้า มาจ้า ลูกสาวเอลินทำเด้อจ้า น้ำจิ้มซูชิ เบิด เอาน้ำจิ้มไก่ แล้วแซ่บเพื่อน อันสะดวก เออ กินเป็ดไงน้ำนะลูก กินน้อยๆก็ได้ มีละก้อนก็ได้ อบเป็ด potatis mos เนี่ย ตูดเป็ดเด้อจ้ะ <laughs> ตูดค่ะ ลุ่มว่าเป็ดค่ะ เว้าผู้สุภาพ สุภาพเลยจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ผู้ใดผู้เปิดประตู สงสัยฮ้อน <laughs> สิมานำ ดิดรัตนาจ้ะ กินถ้วยน้อยๆล่ะจ้ะ บ่กินถ้วยใหญ่จ้ะ ยังอิ่มอยู่ ถ้วยน้อยๆ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต ลูกๆมาจุด กดนิดโอนเด้อจ้า Happy New Year ทางสวีเดนเด้อจ้า เขาเจ้ากำลังจุด รัตนากับสามีกำลังเริ่มจ้า กำลังเริ่มสิจุดจ้า ผุ่นทางผุ่น วูบวาบวูบวาบอยู่นั่นนะ มืดมืดจ้ะ ครอบครัว family จ้ะ ไปไกลทำไมลูก ไประยิบระยับจ้ะ พูนทางพูนตูมตูมอยู่จ้ะ ทำไฟนำ บ่มีสเตียนติลูก ไฟ จุดทำไฟอุ่นพอ พ่อกับลูกสิจุดจ้ะ ทางเขาเจ้าก็จุดแล้ว ก็จุดอีกอย่างหนึ่งละ กำลังสิเริ่มจุดเด้อจ้ะ <laughs> กำลังสิจุดจ้ะ Happy New Year จ้า Happy New Year เด้อจ้าเด้อ Happy New Year จ้า <laughs> Happy New Year จ้า Happy New Year จ้า Happy New Year จ้า พู้นทางพู้นเขาตุ้มตามตุ้มตามอยู่จ้า มึงลูกๆอยู่พู้นจ้า <laughs> ลูกๆญาติลูกอยู่ในพู้นจ้า อยู่พู้น เออ เอลลา เอลิน โอเซนจ้า อยู่ทางตน อาเซนจ้า อาเซน เออ นั่นแหละ เขาเจ้าก็จุดคือกันนั่นแหละ <coughs> พู้นน่ะ ตุ้มตาม ตุ้มตามอยู่ <coughs> กำลังสิจุดจ้ะ แม่กับลูก <laughs> ครอบครัวจ้ะ ลูกก็เจ็ดคน แปดเก้าจ้ะ ครอบครัว <coughs> เก้าคน <coughs> น้องๆก็พากันมึงมืดๆอยู่เด้อจ้ะ ฝนตกจ้ะ จุดทีละอันสองอัน ถือว่าหลายอันอยู่เด้อล่ะจ้ะ จุดไปเรื่อยๆ จ้ะ จุดไปเรื่อยๆ จ้ะ Happy New Year จ้ะ มาสวีเดน ฝนตกจ้ะ แฉะ จุดจ้ะ ทั้งฝนตก ทั้งฝนตก เออ ปีนนะ เออ ไป ฝนตกจ้ะ ฝนตก ลูกก็สิกลับเข้าบ้านแล้วจ้ะ เสร็จแล้วบ่ลูก แล้วล่ะเตะ
Vem åker bil när det är
เออ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ตามเราหน้ากับสาวเอียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอลินบ๊ายบาย